ทุกทุก ทุกๆการจะมีร่องรอยฝ้าให้เสมอเพราะว่า ตอนที่เก็บจะยังไม่ทาครีม
แปลงจังวะ
หืม
ไอ้แปลงนี้เขาไม่มาขายแล้วมันเป็นแปลงแข็ง
หืม ข้างๆอะ
เดี๋ยวจะไปซื้อเซเว่นไปแปลงอยู่หน้าย่าแหละ
อืม
เนี่ยต้องแปลง
ไม่เราจะไปเซเว่นที่ ไงแยกที่ว่าไปเติม EV นั่นเติมแก๊สอยู่นั่นเอ้ยเติม ไปชาร์จอยู่นั่น
เซเว่นไหน
EV ไงปตท EV ที่ว่าเลยอะไรไปนั่น ตรงแยกอ่ะที่เราเคยโดนไฟปรับอ่ะ แยกไปเส้นทางอุบลวรินทร์อ่ะ
จริง สิโพสต์ก็บ่รู้ว่าสิโพสต์หยัง
ติดพอดีแล้ว
นะ บ่รู้ว่าสิโพสต์หยังโพสต์กัน เนี่ย โอ้ยเป็นปันๆอยู่
ยัง นม อะไร
ดึงลงพอดีว่าปึ๊บดึงลงเลย
<gasps> มันเป็นมุมกล้อง เธอนี่นะ มุมกล้องมุมกล้อง
อุ้ยหน้าตาหมอนี่
หน้าใคร
หน้าหมอนี่เงาๆไง
เงาเงาป่ะ
โอ้ สิบ่สิเบเนาะ
ซีโบซีเบ สวยไหม แต่งเสร็จแล้วพ่อ
บ่สิเบแฮง
สวยไหม สวยไหม ดูก่อนถ่ายวิดีโออยู่สวยไหม
อืม
สวยไหม
อืม
สวยไหมตอบ
อืม
สวยไหม
งามอยู่
สวยไหม
สวยอยู่
สวยไหมคะ
สวยอยู่